กิมซุงครับ หลายหน่อเลย กำลังแตก เดี๋ยวต้องมาสะสัง กอนะครับนี่กอนี้เป็นกอ เก่าแก่นะครับพ่อปลูกไว้ สมัยท่านที่ มันยังมีชีวิตอยู่ครับท่านปลูกไว้กอนี้กอเก่าแก่ครับเดี๋ยวต้องมาสะสางใหม่ ต้นมันแก่แล้ว นี่ครับ กิมซุงหน่อใหญ่ๆครับ สดๆครับตัดกันสดๆจากโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม5หน่อใหญ่ๆครับ5หน่อใหญ่ๆนะครับหน่อเล็กๆยังเกิดอยู่นะครับ นี่ครับนี่หน่อเล็กๆยังเกิดอยู่ นี่ครับ หน่อเล็กๆมารอบหน้าได้กินเลยครับ นี่ครับของฝาก สดสด สดสดจากฟาร์มครับ โคกหนองนาครูหมานฟาร์ม ครับ กิมซุงอีกกอหนึ่งนะครับ อยู่ริมบ่อ ปลาบึกนี่ครับเนี่ยกำลังแตกหน่ออีกดอก1 2 3หน่อครับ3หน่อนี้มารอบหน้าพอดีครับ มารอบหน้าพอดี กิมซุงครับ กอนี้นะครับกิมซุงกอนี้กอใหญ่ครับสมบูรณ์กินไปหลายรุ่นแล้วครับนี่ มาทุกรอบได้กินทุกรอบ ทีนี้แตกหน่อเล็กอีกแล้ว นี่ครับสังเกตดูครับแตกหน่อเล็กแหละ1หน่อ2หน่อ3หน่อ4หน่อ5หน่อ6หน่อ7หน่อ นี่นะครับ7หน่อน้ำท่วมแล้วครับ น้ำท่วมแล้ว น้ำบ่อกบนี่ครับท่วมแล้ว ต้น นี่ครับต้นจานทองกวาวท่วมแล้ว นี่ครับท่วมแล้วกอไผ่คนนี้ น้ำเต็มพิกัดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ท่วมแล้ว นี่ครับหน่อเต็มเลย นะครับน้ำท่วมแล้ว นี่ครับน้ำบ่อเต็มพิกัดเลย ต้นยางนาต้นนี้ก็ใกล้ท่วมแล้ว นี่ครับยางนาต้นเดียวมาปลูกไว้ใหม่ ต้นที่มีเชื้อเห็ดจากบ่อข้าวปุ้นครับ ต้นนี้ นี่ครับ เต็มพิกัดเลย นี่ครับสมบูรณ์มากครับกอนี้ สามกอริมคลองนี่จะเป็น ไผ่อีกพันนะครับเป็นซางม่น นะครับซางม่นนี่ลำตัวนี้จะปลูกก็ใช้ลำนะครับ หน่อจะเล็กๆริมคลองนี่หน่อไม่ค่อยขึ้นนะ หน่อไม่ค่อยขึ้น หาหน่อกันครับ นี่ครับพาดูหน่อ นี่ครับริมคลอง นี่ครับริมคลองปลูกเป็นแถวมาเลย อาศัยการซุดนะครับเนี่ยใส่มันปลูกมาแล้วติดแล้วครับ หาหน่อ หาหน่อครับหาหน่อ เพิ่งเกิดหน่อนี่ นี่ครับเพิ่งเกิดหน่อนี้เล็กๆ หาหน่อ นี่ครับเพิ่งเกิดครับ เพิ่งเกิดหน่อเล็กๆ หน่อนี้เกิดนะครับแต่ว่ามดกิน ตายแล้ว มดเยอะ หาหน่อ นี่ครับ หน่อนี้เกิดครับแต่ว่ามดขึ้นละมด นี่ครับหน่อนี้ใหญ่ หน่อนี้ใหญ่แล้วเดี๋ยวหน่อนี้ตัดเลย นี่ครับได้หน่อหนึ่งครับซางม่น